นี่ดอก
ดอกเริ่มใหญ่เนาะสาวก้อย
ดอกเพิ่นใหญ่แฮงจ้ะ
ดอกเพิ่นสิพับขึ้นเทิงแล้วครับ แต่ดอกนี้ยังงามอยู่เนาะ
ดอกนี้ยังงามอยู่จ้ะ
กำลังได้แกงใหญ่หนึ่งเนาะ
จ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เขามาชมทั่วโลกนำเนาะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอในตอนเช้าๆคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมด้วยจ้ะ พบพ้อกันในเสาร์วันที่ สิบสอง มีนาคม ปีพศหกห้าจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่าสิมีเห็ดหยังให้เฮาเก็บแหน่ ไปจ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ เห็ดก็เริ่มว่ายเริ่มเบิดเริ่มห่างไปแน่แล้วพี่น้อง เลาะลุ้นเบิ่งครับว่าสิมานเห็ดหยัง ไปครับแดงหน้าแดงฉ่ำดอกแรกของเฮาครับ
ดอกแรกจ้า
ดอกแรกแหกหมานของเฮาพี่น้องลุ้นกันต่อครับมื้อนี้ ว่าสิมานเห็ดหยังแน่ แดงหนาดอกนึงครับ
ห่างให้โนบาวนอดมื้อนี้
เริ่มห่างเนาะสาวก้อยมื้อนี้
จ้า นี่ดอก
ดอกเริ่มใหญ่เนาะสาวก้อย
ดอกเพิ่นใหญ่แฮงจ้ะ
ดอกเพิ่นสิพับขึ้นเทิงแล้วครับ แต่ดอกนี้ยังงามอยู่เนาะ
ดอกนี้ยังงามอยู่จ้ะ
เพิ่งเลือดเพิ่งขลายครับ
โอ้ย
ดอกจนดำเบิดเนาะ
ดอกเพิ่นดำเลยจ้ะ
ดอกนั้นเอาได้บ่สาวก้อย ขึ้นล่าเนาะ
ดอกนี้หมดซื้อเพิ่นไปแล้วจ้ะ มันจะหมดโอ้หมดกินเนาะ ไปให้หมดกินจ้ะ
ขาวดินครับ เฮ็ดมื้อนี้ก็ จังไดเนาะเธอกอยเนาะเริ่มห่างไปแห้งแล้วครับ
ห่างแห้งเด้อจ้ะ ที่บ้านน่าดอกนึงจ้ะละโอ้ย
ห่างก็หลอบก่อนเข้ามาหาเนาะ
ดอกเพิ่นเนาะ
ดอกก็เป็นสีแห้งๆเหี่ยวๆไปพี่น้อง เพราะว่าดินตอนนี้ก็แห้งไปแห้งแล้วเนาะ
จ้า
ลุ้นเบิ่งครับว่าสิหมานพอได้แกงบ่ครับ แดงหนาแดงฉ่ำครับ
ดอก
ดอกแข็งอยู่เนาะ
ดอกเพิ่นแข็งดีอยู่เด้อจ้ะ แต่ล้างดินออกเอาเนาะ นี่จ้ะโอ้หลังเพิ่นแตก
ขาวดินครับ
อุ้ยดอกยังงามอยู่เด้อจ้ะ
ดินยังสูงอยู่เนาะ อยู่ไก่ค่ำคือว่าแล้วเนาะสกอย
จ้า
ขาวดินครับ
ดอกจุ่มอยู่จ้ะ
แต่ก็เริ่มห่างไปแล้วเนาะ
ห่างแห้งจากมือนี้
อยู่นี่อีกดอกนึงครับ ได้พอแกงมาเนาะสกอยเนาะมันนี่
ลุ้นเบิ้งจ้ะ
ได้จะแกงก็เอาครับมันนี่เฮ็ดเริ่มไหวไปแน่แล้วครับ
มีอีกสองดอกจ้ะ
ดอกจูมมันครับ
จุ่มสวยๆเลยจ้ะ
อู้พี่น้องเห็ดบดดินครับ
อุ้ยดอกใหญ่จ้ะ
ดอกใหญ่แห้งน้อมมันนี้เนาะ ดอกก็เริ่มห้าลายสิขึ้นล่าไปพี่น้อง เลือกเบิ่งเอาดอกได้เอาได้ครับ
ดอกนี้เป็นจังไดบ้างนะ
เอาได้อยู่ปะ
อู้ดอกคนอันนี้แห้งเลยจ้ะ
อู้เอาบ่ได้ดอกซอกอย ทางหนาเป็นยังไงทางหนา
แต่เสียดายเนาะ
ขึ้นล่าเนาะ
ตัวนี้ก็ขึ้นล่าคือกัน้จ้ะอู้เนาะ
โอ เอาไว้เป็นเชื้อต่อไปครับ ดอกมันนี่ก็เริ่มบานแล้วเนาะซอกอย
เริ่มบานเริ่มใหญ่แล้วจ้ะ
หาลายสิเถาไปก็มีพี่น้อง เถาแล้วก็ขึ้นล่าเนาะเปื่อยแบบนี้ครับ
จ้ะ
แต่ดอกนี้ยังงามอยู่เนาะ
ดอกงาม ก็ยังงามอยู่เนาะบ่าวนัด พี่จ้ะ เป็นจุ่มเลยจ้ะ
นี่พี่น้องผลงานเฮาครับ กำลังได้แกงแกงหน่อยเนาะซอกอย
จ้ะ
หลุนเบิ่งไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ แดงหนาแดงช้ำอีกครับ
อุ้ยดอกเพิ่นบ่ใหญ่เนาะบ่าวนัด
เป็นเห็ดดอกหน่อยเนาะ
นี่จ้ะ เฮ็ดดอกน้อยๆจ้ะ
โอ้เอาได้บ่ซอกอย
ดอกเพิ่นเหี่ยวไปแล้วจ้ะ พี่บ่าวนัด
เป็นเห็ดดอกหน่อยเนาะ ดอกก็เริ่มแห้งไปแล้วพี่น้อง
ดอกเพิ่นสี
คันฝนบ่ตกก็คือสิเบิดแล้วครับมื้อนี้
เหี่ยวเนาะ
อู้เนาะ พอยามนั่นเนาะ
ยามนั้นดอกเพิ่นคือสิสมบูรณ์เนาะ
ออกหลายอยู่พี่น้องอยู่นี่เนาะ ยังเป็นเห็ดดอกเหี่ยวๆครับ
มึงจิตจ้ะ
ทองเหลืองไปเบิดแล้วเนาะ
บ่าวนัดเห็นอยู่บ่ก็เอาบ่ได้เนาะ เอาแต่ดอกได้ที่พ่อเอาได้ละจ้ะ
พี่พี่น้องออกเป็นแถวเลยครับ
เฮ็ดมื้อนี้เนาะบ่าวเนาะ
เป็นดอกเหี่ยวๆเนาะ
เพิ่นเป็นดอกที่เหี่ยวๆจ้ะ เพิ่นก็สิแห้งไปเลยเนาะ สิบ่เฒ่าเด้อจ้ะ
สิเบิดแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้เห็ด
บ่าวนัด
อาจจะได้ไปหาเห็ดจิบ อย่างอื่นเนาะ
จ้า
หากินหาอยู่แบบใดก็ต้องรอ ลุ้นรอติดตาม เบิ่งกับบ่าวนัดครับแต่ละมื้อแต่ละเว้นสิไปหาหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ
ผึ้งขมิ้นจ้ะ บดดินจ้ะ ดอกเพิ่นเริ่ม เหี่ยวๆแล้วเนาะบ่าวน่ะ
เห็ดมื้อนี้ก็เป็นดอกแห้งๆเหี่ยวๆพี่น้อง
สีเพิ่นจนลาเนาะ
เห็ดบ่ถืกน้ำถืกฝนเนาะ คือสิเบิดคักพี่น้องบัดนี้
ตัวนี้อีกดอกหนึงจ้ะเห็ดบดดิน ขาวดินสองดอกจ้ะ อุ้ย
โอ้เนาะ เปื่อยไปเลยครับ
มันสิเอาได้เนาะ ผึ่งม่องจ้ะ ผึ่งม่องผึ่งน้ำอ้อยเนาะ นี่จ้ะ เห็ดขาวจ้ะ ดอกเพิ่นยังแข็งดีอยู่จ้ะ แดงนะจ้ะ ดอกเพิ่นยังสวยๆอยู่เลยจ้ะ
กำลังได้แกงใหญ่หนึ่งเนาะ
จ้า มีสองดอกจ้ะ
โอ้ขาเนาะ
โอ้ย
ขาเลี้ยวขาหน่อยแห้งครับ
ที่จ้ะ
บดดินดอกหนึ่งครับ
อุ้ยดอกนี้เพิ่นยังงามอยู่จ้ะ ดอกใหญ่ดีแฮงเนาะ เห็ดผึ่งดอกหนึ่งจ้ะ
เห็ดบดดินครับ
ดอกเพิ่นใหญ่แน่แล้วเนาะบ่าวนัด
นี่ดอกนึงครับ
เฮ็ดอะไรนี่
ดอกหน่อยเพิ่นเห็นไหม
อืม ขาเพิ่น
ขาก็เรียวๆเนาะ
คันยามมันคือสิสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะแต่ว่ายามนี้เพิ่นก็แห้งๆแน่แล้วจ้ะ เห็ดเผาไข่จ้ะโอ้ยดอกเพิ่นเนาะบ่าวนัด
เห็ดไข่ครับ
ปิ่งป่นจ้ะ
เห็ดกอแดงครับ
อุ้ยดอกเพิ่นยังแข็งอยู่เด้อจ้ะ
ดอกเหี่ยวไปแล้วเนาะ
จ้ะ
กอแดงครับ
เป็นอีกดอกหนึงจ้ะ
ดอกที่สองพี่น้องยังแข็งอยู่เนาะ
รสชาติหวานดีเด้อจ้ะ
ขาวดินอีกดอกนึงครับ
ดอกเพิ่นยังแข็งอยู่จ้ะ
เอาได้บ่สักกอยดอกนี่
แข็งอยู่บ่าวนัดแต่ว่า ดอกเพิ่นอยากแตกเนาะ
เห็ดบดดินครับ
ดอกเพิ่นเนาะ
เห็ดบดดินอีกครับ
ดอกเพิ่นยังงามอยู่จ้ะ พี่จ้าดอกหน่อยเพิ่น
แดงหนาครับ
แดงดอกหนึ่งจ้ะ เกิดข้างทางเลยจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปของเฮาแล้วครับ เห็ดมื้อนี้ครับ เป็นเห็ดรวมเด้อพี่น้องเพราะว่าเห็ดเบิดแล้วครับมื้อนี้ คือสิเบิดอีหลีละพี่น้องมื้อนี้ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของการหาเห็ดพี่น้อง รอบหน้าก็สิเป็นการหาอยู่หากินแบบวิธีอีสานเนาะซอกอย
จ้า
คือสิได้ไปหาแนวอื่นละพี่น้อง สำหรับคลิปเห็ดนี่ก็สิได้จบไปเพียงซ้ำนี้ละครับ ขันบ่รอฝนตกมาอีกรอบหน้าเนาะซอกอย
จ้าสำหรับคลิปเห็ดกับมือหน้าฟ้าไหม้พุ่นละจ้าสิได้พบพ้อกันอีก หลังจากนี้ก็สิเป็นคลิปการหาอยู่หากินแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้า คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่สิบสองมีนาคมปีพศหกห้าจ้าพิกัดกับป่าบ้านหนองแปกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็เริ่มห่างแห้งเนาะสาวก้อย
ห่างแห้งจ้ะ
ดินก็เริ่มแห้งเริ่มเบิดเลยล่ะพี่น้องเฮ็ด ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปครับมื้อนี้คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขหูสุขคนครับ คลิปหน้ามื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่พี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ